สวัสดีครับ
ยมนะฮะ
วันนี้ผมก็จะพามาสักการะรอยพุทธบาทนะครับ
ครับปิดทองรอยพระพุทธบาทเสร็จแล้วก็
บนยอดเขาคิชฌกูฏนะครับ วันนี้เป็นวันมงคลนะครับวันที่
มาในช่วงนี้ถือว่าโชคดีนะฮะ
9 เดือนกุมภาพันธ์ 2565 ตรงกับวันพระนะครับ
ในเวลา 17 นาฬิกา
โดยเบื้องต้นนะครับเขาคิชฌกูฏเนี่ยเปิดนะครับตั้งแต่วันที่ 2 กุมภาพันธ์จนถึง 2 เมษายนนะครับ
หรือว่า 5 โมงเย็นนะฮะ ก็จะมีการ ทำวัดสวดมนต์เป็นกิจวัตรประจำวันของ
เบื้องต้นเนี่ย เราก็จะต้องจองผ่านแอป QQ นะครับซึ่งจะขึ้น
พระสงฆ์ครูบาอาจารย์นะฮะที่จะต้อง
รถมาจากวัดกระทิง วัดพวง แล้วก็ที่อำเภอนะครับ
พึงกระทำ
แล้วก็จะมีเวลาในการเลือกขึ้นมานะครับคือ
ทุกๆวัน ในช่วงเช้าก็ตี 5 ในช่วงเย็นก็5 โมงเย็น
4 ช่วงเวลา นะครับผมก็ลองเข้าไปดูนะครับในแอป แต่ว่าประการสำคัญเลยคือผู้ที่จะขึ้นมาเนี่ยจะต้อง
ครับตามที่ผมบอกนะครับก็คือ
ฉีดวัคซีนครบแล้วขั้นต่ำนะครับก็คือ 2 เข็ม แล้วก็ต้องมีผลตรวจ
มาทั้งทีอย่าลืมเอาดี3 อย่างกลับไปดีที่1นั้น
ATK นะครับ ภายใน 72 ชั่วโมงนะครับโดยที่ผลตรวจเนี่ยจะต้อง
ได้กราบไหว้รอยพระพุทธบาทดีที่ 2ได้กราบไหว้พระดีคู่สถานที่
มีแพทย์นะครับ เซ็นรับรองมาด้วยนะครับ
และดีที่3 ได้สร้างทานบารมีร่วมกับท่านพ่อ
ไม่สามารถตรวจเองได้นะครับจะต้องให้แพทย์ตรวจให้นะครับเพื่อมายืนยันกับเจ้าหน้าที่นะครับ
ครับดีที่ 3
เบื้องต้นนะครับเข้ามาถึงรอยพุทธบาทแล้วเราจะเห็นรอยพุทธบาทนะครับ 2 รอยสี่เหลี่ยมนะครับ
ในปีนี้พระเดชพระคุณท่านพ่อพระครูประดิษฐ์ศาสนการ ประธานจัดงานนมัสการรอยพระพุทธบาท
จากที่เราเห็นนะครับก็คือจะมีสี่เหลี่ยมช่องใหญ่กับสี่เหลี่ยมช่องเล็ก
ก็เข้าใจอยู่นะฮะว่า
นะครับ สี่เหลี่ยมช่องใหญ่นี่ก็คือรอยพุทธบาทแท้ๆนะครับเป็นรอยแท้เลยนะครับผม
ในสภาวะเศรษฐกิจที่มันตกต่ำอย่างนี้ แถมยังมีโรคร้ายเข้ามาแทรกแซงอีกั
นี่คร บ
จะเปิดกองบุญกองการกุศลก็
ส่วนรอยเล็กเนี่ยก็จะเป็นรอยที่แม่ชีท่านสร้างไว้นะครับ
มากมายก็อาจจะทำให้ ไม่มีกำลังเพียงพอนะฮะตรงนี้กี่องค์เดียว
รอยพุทธบาทเนี่ยเครื่องสักการะเบื้องต้นนะครับก็จะ แนะนำให้เป็นแค่แผ่นทองนะครับเพราะว่า
องค์เงินองค์ทองร้อยกับแผ่นทองนะฮะ
ดอกไม้พวงมาลัยบางทีก็จะขึ้นมาไม่ได้นะครับ
องค์ละ 1,000 องค์ทอง 1,000แล้วก็
แล้วก็ส่วนพวก
แผ่นทอง1ปึกเป็นพานครับไปถึงไหนมาครับ
เขาเรียกหินพลอยหินสีเนี่ยถ้าเกิดเป็นไปได้ก็ไม่ควรจะนำเข้ามานะครับเพราะว่าถ้าโปรยไปแล้วเนี่ยก็จะทำให้รอยพุทธบาทเนี่ยเกิดรอยขึ้นได้นะครับ
อ๋อถึงนครสวรรค์เมืองเก่านะพ่อนะฮะ
เราก็จะได้ให้รอยพุทธบาทเนี่ยคงรูป
องค์เงินองค์ทองมีครบเราต่อไปกราบบูชากันหมดเลยนะฮะที่หลังด้านหน้าหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะฮะ
ต่อไปนะครับยันชั่วลูกชั่วหลานนะครับ เรามาชมรอยพุทธบาทกันครับ
ครับขอ
นี่ครับ
นมัสการครูบาอาจารย์ทั้งสองรูปนะฮะ
สวยงามมากครับ
มาจากอารามไหนครับ
นี่นะครับนี่คือรอยพุทธบาทแท้นะครับ ถือว่าเป็นจุดหลักนะครับ
โอ้พระนอนจากศรีสิงห์บุรีนะฮะก็ขออนุโมทนานี่นะครับแม้แต่เป็นพระสงฆ์
หลังจากเรากราบรอยพุทธบาทแล้วนะครับจุดที่ 1 จุดที่ 2 ก็คือหินลูกบาศก์นะครับ นี่ครับจะเป็นลักษณะคล้ายๆ
ท่านก็ยังคิดสร้างทานกุศลสาสู่คนแสงแหสงสาร
บาทคว่ำลงมานะครับก็ให้เรา แปะทองนะครับ บอกชื่อนามสกุลเอาศีรษะแตะเข้าไปนะครับบอกขอพรท่านนะครับ
เพื่อสั่งสมจริย ทาน
พรนะครับที่เราจะขอณรอยพุทธบาท
บำเพ็ญทานเรียกว่าบารมี
แล้วก็หินลูกบาศก์เลยเนี่ย ถ้าแนะนำนะครับก็ขอให้มีความสุข
ได้เจริญรอยตามพระเวสสันดรอุทาหรณ์ยกไว้หลายๆที่
ให้สมหวังแล้วก็ขอให้หมดทุกข์นะครับ ของง่ายๆสำเร็จง่ายๆรวยไวๆนะครับ
ท่านทำทานแก่กล้าบารมีพระสงฆ์นั้นจึงโน้มนำ
หลังจากเรากราบ2 จุดนี้แล้วนะครับ ก็มาอีกจุดหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือ
ต่อไป
หยดพระโลหิตนะครับ หยดพระโลหิตเนี่ยก็จะเป็นช่องสี่เหลี่ยม
กับการได้สร้างทานบารมีนะฮะ
เล็กๆนะครับ
พระเดชพระคุณท่านพ่อก็เปิดกองบุญกองการกุศลเพียงแค่ 2กองเท่านั้นนะฮะเพื่อให้
สำหรับใครที่ เจ็บป่วยหรือมีโรคมีภัยมากราบขอพรณจุดนี้เนี่ย ขอพรไปเนี่ย
ศรัทธาสาธุชนศิษยานุศิษย์นั้น
หายหลายคนแล้วนะครับผมเคยขอให้พี่ท่านหนึ่งนะครับ
ได้เป็นเจ้าภาพนะทุกกองบุญนะครับกองบุญที่หนึ่งก็คือ
ก็สำเร็จลุล่วงด้วยดีนะครับ จุดตรงนี้จะมีทั้งหมด 3 จุดนะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆก็คือทั้ง 3จุดเนี่ยจะมีทำกรอบ
ลงเป็นเจ้าภาพจัดงานร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดจันทบุรี
ขึ้นมาสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ
โดยมีพระเดชพระคุณท่านพ่อพระครูประดิษฐ์ศาสนการ
ทั้ง 3 จุดนะครับ ให้มาขอพรนะครับ รับรองครับสำเร็จแน่นอนนะครับสำหรับคนที่เจ็บไข้ได้ป่วย
ประธานดำเนินงานจัดงานนมัสการรอยพระพุทธบาท
นะครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟ
นี่ครับทั้ง 3 จุดนะครับ
ไฟฟ้าแสงสว่ ที่ให้ความสว่างไสวทั่วทั้งงานทั่วทั้งขุนเขาตั้งแต่ลานพระศรีวลี
หลังจากกราบทั้ง3 จุดแล้วนะครับ อีกจุดหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือ
ไปจนถึงท่าแดงนะฮะ
เสานะครับ
ก็ใช้เครื่องปั่นไฟในการจ่ายกระแสไฟฟ้าขึ้นมาใช้
เสาธงชัยเสาอโศกเสาแห่งพระพุทธศาสนาครับ จะอยู่ตรงข้าม หินลูกบาศก์นะครับสำหรับคนที่จะมาขอพรเกี่ยวกับการศึกษามาติดยอดธงยอดการ
น้ำที่เราใช้อยู่ในขณะนี้ก็ ใช้ เครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ในการสูบน้ำขึ้นมาใช้
งานการเจริญรุ่งเรืองนะครับ มาทำบุญณจุดนี้ก็สำเร็จได้ด้วยดีนะครับ
นะฮะ
ส่วนอีกจุดหนึ่งเลยีที่น้อยคนมาก
เสร็จแล้วก็ยังม ค่า
หรือมีบางคนที่ลืมนะครับว่าตรงจุดนี้เนี่ยมีจุดสำคัญอยู่เลยก็คือ
ภัตตาหาร
รอยพระหัตถ์ครับ
นะครับ
นี่ครับ
ค่า
รอยพระหัตถ์นะครับ
ภัตตาหารเช้าและเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ที่มาถวายงานในวัดเขาคิชฌกูฏ
ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ย นี่นะครับลองดูชัดๆนะครับ ให้เรานำกระเป๋าเงินนะครับมาขอพรตรงนี้นะครับมาโกยเงินโกยทองจะหยิบจับอะไรให้เป็นเงินเป็นทองนะครับ
ก็เกือบ100 รูป พร้อมกันนี้ยังมีเจ้าหน้าที่
จุดตรงนี้จะอยู่ตรงข้ามเลยนะครับ
พนักงาน
กับหินลูกบาศก์
รวมแล้วก็เกือบ 300 ชีวิตนะฮะ
นะครับ ตามคำบอกเล่าตามพระพุทธศาสนาก็คือ
300กว่ากองที่ฝากไว้
พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านได้
ที่ท่านก็ต้องดูแล
ทรงเอามือเนี่ยมาค้ำหินเพื่อไม่ให้หินเนี่ย
ท่านใดมีจิตศรัทธาที่จะร่วมด้วยช่วยกันเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน
ไหลลงไปทับรอยพุทธบาทนะครับ จนทำให้เกิดพระโลหิตหยดลงกับพื้น3จุดนะครับ
ก็ขอเชิญนะครับ
ตรงจุดนี้เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆแต่ว่าน้อยคนที่จะรู้นะครับ
คนละ 5บาท 10 บาทคนละ 100 200
ตรงจุดนี้เนี่ยอย่าลืมนะครับมาแล้วต้องเอาให้ครบจะได้รวยๆปังๆนะครับ
โอ้
อันนี้ก็คือเบื้องต้นโดยรวมของ
ครับ ถ้าทำบุญ100 บาทเป็นต้นไปก็จะมีของดีของดังของขลัง
รอยพุทธบาทบนยอดเขาคิชฌกูฏหินลูกบาศก์อันศักดิ์สิทธิ์นะครับผม
จากเขาคิชฌกูฏมอบให้เป็นพระปิดตามหาลาภ
ขึ้นมาเบื้องต้นนะครับก็แนะนำว่ามาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยให้ถอดถุงเท้านะครับ
ตามที่ท่านนำไปบูชานะฮะ
เพราะว่าจะค่อนข้างลื่น
ครับเสร็จแล้ว
นะครับผม นี่ครับ
300 บาท
บริเวณโดยรวมช่วงนี้เนี่ยคนก็จะยังน้อยอยู่นะครับ
เป็นเหรียญพระพุทธบาทรวมซึ่ง
แนะนำให้มาช่วงตรงไม่ตรงวันเสาร์อาทิตย์นะครับ
จัดทำขึ้นมาในงานประเพณีนมัสการรอยพระพุทธบาทโดยเฉพาะ
ขึ้นมาก็บรรยากาศกำลังดีนะครับคนไม่เยอะ
ครับกองบุญต่อไปนะฮะก็คือกองบุญการศึกษาเล่าเรียนแด่พระสงฆ์จังหวัดจันทบุรี
นะครับ ก็ใครไปใครมาก็ ขอให้สำเร็จ สมหวังสมพรปรารถนาทุกๆประการนะครับ รวยรวยรวย
นะครับอันนี้กองทุนละ100